สวัสดีครับ มาพบกับช่องหม่........ซกเล็ก Channel <coughs> นี่ก็ ก็ การมุมเขาก็ สวยแล้วก็ ห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้ว ขึ้นฝนตก มันฝนตกมันเบิดขึ้นแล้วครับ แต่ว่าฝนตกงามตก นอนสบายครับ อากาศเย็นสบาย แต่เหลือแต่มันสิตกอีกแล้วครับผมอากาศมันเริ่มครึ้มมาแล้ว อากาศก็เริ่มครึ้มมาแล้วครับ วันนี้สิมาเฮ็ด เมนูผัดคือเก่าล่ะครับ <coughs> รอบนั้นก็ เครื่องใน เครื่องในเป็ด เป็นเป็ดกับตับเป็ดครับผม มาผัดใส่ ถั่วลันเตา เห็ดแหน่บักบวบแหน่ ตัวนี้แหละครับอยู่สวนแต่ถั่วลันเตานี่ก็บางหันก็ปลูกอยู่ได้กินแหน่อยู่แหละ นี่ครับ มามาตั้งเตาครับผม ติดไฟ ครับ ก็เฮ็ดผู้เดียวครับมื้อนี้ หุงข้าวเจ้าเรียบร้อยแล้ว ปรุงน้ำมันพืชไป ครับ ร้อนแล้ว ใส่พริกไป คั่วให้มันหอมกลิ่นหอม ธรรมชาติจังไงเลยครับผมอยู่ผู้เดียวกับกล้องมันสิล่ะ จับผู้เดียวก็บ่เป็นหยังดอก มันก็สิ ความซะน้อเนาะเตาแก๊สก็ได้ ตั้งมานี่ <coughs> ก็ช่วงนี้ ขอเป็นไทย โดนแหน่จักหน่อยอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะ แต่เมื่อวานนี่ก็ลาบปลาแต่บ่ทันได้ลงหรอกครับเดี๋ยวสิลงให้มื้อนี้เบิ่ง ลาบปลานิล ครับหอมแล้วบัดนี้ ดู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  ตัวสำคัญ เครื่องใน ครับปลา ภาพ เราก็บ่ต้องไปคนหลายครับเพราะตับมัน เริ่มมันบ่เป็นก้อนแล้ว ที่แรกผมว่าสิลวกก่อน ก็ย้านเฮ็ดหลายขั้นตอนแต่ส่วนหลายเขาต้องลวกแหล้วครับ ครับน้ำซุปก็แบบเก่านะ อ่า ขอบคุณหลาย ครับผม รอครับ ครับผม เดือดแล้วครับใส่มัน สำคัญ ร้อย ครับ บวบบัวบานครับ ปลูกที่บ้านนี่แหละอยู่เทิงหลังคานี่แหละ ครับ รออีกหน่อย น้องใส่น้ำซุปหน่อย ซุปมื้อนี้บ่ได้ใส่ซุปกระดูกหมูหรอกซุปน้ำธรรมดานี่แหละ แล้วปรุงรสชาติเอา บ่น้ำเลยมันก็ บ่ได้แม่นผัดครับผม สัมผัสคายพุ่นน่ะพุ่น <coughs> รอให้ผักสลดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาปรุงครับผม ครับผม มาบัดปรุงครับ ใส่ซอสหอยลงไป อันพวกผมนี่บ่นี่น้ำน้ำน้ำตาลนะครับผม บ่ใส่เลยล่ะผมบ่มัก ครับ รสนัว อ๋อ รสนัวรสดีครับลงไป ซอส ซอสซีอิ๊วขาวลงไป ถ้าผู้ว่าว่าเป็นคนมัก ไปเล่มไปเล่มหน่อยน้ำตาลครับสุดยอด เดี๋ยวปาบลงไปหน่อย นี่ครับผม โอ้ยเนาะ แก๊สก็ได้ มันสิล่มไปแล้วครับเฮ็ดแล้ว คงเคงคงเคงเหรอวะ อืม <coughs> เนี่ยครับอื้อหือถั่วลันเตาแบบสีสดใสครับผม มันสิ ผัดโดน ผัดโดนข้างในมันแตก คุณเห็นบ่ ลูกสาวลูกชาย ร่างออกมาแล้ว เอาไปมาก็สิกินข้าวซ้ำคนแหละครับเช้าเที่ยงแลง หรือบ่ดีเอาทุกเวลา คันเฮาบ่ให้กินเนี่ยก็แหบขาเฮา <coughs> เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ลูกลูกชายล่ะลูกชายเบิดเลยนี่ นั่นซุ่มดากยาวลูกชาย ซิม ซิมซิมซิม เป่าครับเป่า ก็กดดกดกดกอยู่บ่เป่าบ่ได้ครับ ลวกปากเลยเว้ายากบัดนี้ ปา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  สุดยอด โอ้ยโอ้ย ดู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 เธอทำ ทำไมฉันทำได้ปวด ครับผม ติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ <coughs> กดกระดิ่ง เรื่องใหม่ๆ เรื่องใหม่ เมนูใหม่ๆว่าสิมีหยังต่อไป <coughs> แต่ในภายภาคหน้า ก็สิลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เหลือกุ้ง เหลือปลาซีฟี แต่ว่า <laughs> ไปมาแต่ขนาดกบยังบ่กล้าฆ่าครับเดี๋ยวนี้บ่รู้เป็นหยัง ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามหนึ่งใหม่ครับขอบคุณครับติดตามตอนกินครับผมสวัสดีครับ ครับผมนี่ครับ วันนี้จะมากิน กับ แฟนคนใหม่คนเก่าเขานั่งหลบอยู่ หันหน้าก็บ่หันมาเขาย้านเขียวห่าง แซ่บบ่เฒ่า แซ่บบ่เฒ่า
แซ่บ
เว้าบ่ได้แซ่บทั้งพุ่น ฮะ
แซ่บอยู่
เออแซ่บบ่แซ่บตัวเนาะบ่เฮ็ดปานนี้ นี่ครับ
บ่หายเด้อบ่อยากออกกล้อง
อืมบ่ตีแล้วครับ บ่ดีสำหรับช่องซกเล็ก Channel อยู่แล้ว พุ่นลูกสาวเพิ่นน่ะ เห็นบ่น่ะ ครับติดตามตอนกินครับ <coughs> นี่คือ มื้อนี้คือสิบ่ขอให้กินโชว์นะครับ นี่ตามเมนูนี่แหละกินแบบเฮ็ดเวียกไปนำ เดี๋ยวสิพาไปติดตามมื้อนี้สิไป ปลาซิวปลาซิวครับไปดักปลาซิว น้อยรักเขาอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> มีผู้หนึ่งมันนอนถ่ายแล้ว ครับนี่ครับเมนู แซ่บปะครับ
อร่อย
ครับอร่อยครับติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องใหม่ๆครับติดตามตอนเย็นเดี๋ยวมีอย่างอีกเพิ่มเติมขอบคุณครับ
จังจังลงตัว